สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ กำลังปรุง มีใส่หมากแข้ง ใส่หมากบวบ มะเขือพวงหั่นล่ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ใส่ปลาแดก ปลาแดกตอน มาเด้อ มากินนำกัน แกงหน่อไม้เลี้ยงน้อง ไปตลาดมามื้อวานนี่ ได้ซื้อมาแกง คิดอยาก ใส่บักลูกโดดนำเด้นี่ ใส่ลูกโดดนำ
สองอันเลย
หน่อไม้เลี้ยงน้องมันก็แซ่บ บ่มีหยังหลายดอก ใส่แต่บวบ แล้วก็มะเขือพวง เห็ดหยังก็บ่ได้มี
นำเด้นี่ หมากแข้ง มะเขือพวง
มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยละ
แกงได้ไหม
ได้เวลากินบาดนี้
เดี๋ยวจะแกงนี่มันจะเป็นกันเนี่ย
มา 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 มากินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย บ่ได้ถ่ายตอนกินดอกพี่น้อง ขอบ